เมื่อหนุ่มที่กำลังจะแต่งงาน จัดปาร์ตี้สละโสด แต่เขาดันเมาจนไม่ได้สติ พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าคนที่นอนอยู่กับเขานั้น มันไม่ใช่ภรรยาของตัวเองเอาละครับก็ขอสวัสดีมิตรรักชาวสปอยทุกท่านด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมการสปอย ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เอาละครับหนังเปิดเรื่องมาที่งานปาร์ตี้สละโสดของหนุ่มพอลแต่ดูเหมือนตัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเรื่องที่เขาจะแต่งงาน พีทพี่ชายของพอลก็ได้เดินมาปลอบเขาว่าทำหน้าให้มันมีความสุขหน่อย คาเรนแฟนนายเนี่ยทั้งสวยแล้วก็ทั้งเก่ง แถมยังเซ็กซี่อีกต่างหาก ใจเย็นๆก่อนนะไอพี่ชาย นั่นแฟนน้องนะ หลังจากนั้นพอลก็ได้เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ได้ออกมากินเหล้าต่อ พอลมันก็ได้บอกกับจิมว่ามันไม่แน่ใจเรื่องที่จ้างสาวๆมาเต้นในคืนนี้ พอลจึงยกตำแหน่งเจ้าบ่าวให้กับเพื่อนของเขา หลังจากนั้นสาวๆสุดเซ็กซี่ก็แต่งชุดเต้นระบำชาวเกาะก็ได้เข้ามาสร้างความสนุกสนานให้กับปาร์ตี้ ตอนนั้นหนึ่งในสาวเต้นระบำก็ได้เดินเข้ามาเต้นยั่วไอ้พอล พอลมันก็ได้แซวเธอไปว่า เธอนี่เต้นอะไรของเธอเนี่ย สาวคนนั้นก็ได้บอกว่าเธอนั้นเพิ่งมาทำงานนี้เป็นวันแรก ฉันนั้นตื่นเต้นมาก แต่คุณเนี่ยช่วยเลี้ยงเบียร์ฉันหน่อยสิ พอลที่ได้ยินอย่างนั้นนี่ก็ไม่ขัด ค่ำคืนปาร์ตี้สนุกสุดเหวี่ยงก็ได้ผ่านไป ตัดภาพมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะพอกำลังนอนฝันหวานอยู่นั้น แม่ยายของเขาก็ได้โทรเข้ามา เธอก็ได้ถามพอว่าปาร์ตี้เมื่อคืนเนี่ยสนุกไหม ขอสายคาเลนหน่อย เธอน่าจะไปถึงแล้ว พอก็ได้เตรียมยื่นโทรศัพท์ให้กับคาเลน แต่ก็พบว่าคนที่นอนข้างมันทั้งคืนนั้น ไม่ใช่แฟนนี่วา พอจึงได้รีบวางสายโทรศัพท์ไป แล้วก็ได้ปลุกแม่สาวคนนั้นขึ้นมา พอได้บอกขอโทษกับเธอ ผมไม่รู้ว่ามันคือการเสียมารยาทหรือเปล่า แต่ว่าคุณต้องรีบออกไปจากห้องผมเดี๋ยวนี้ เพราะคู่หมั้นของผมกำลังจะมา แม่สาวคนนั้นก็ได้บอก เมื่อคืนคุณทำไมไม่บอกฉัน ว่าคุณเป็นว่าที่เจ้าบ่าว พอก็ได้บอกว่าไม่มีเวลาอธิบายแล้ว คุณต้องรีบออกไปเดี๋ยวนี้ พอได้รีบจัดการเก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อย ซึ่งแม่สาวคนนั้นก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยหากกนของเธอไม่เจอ พอก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะส่งพัสดุตามไปที่หลัง แต่พอสองคนเปิดประตูออกมา ก็ต้องมาเจอกับเพื่อนห้องตรงข้าม พอได้รีบแก้ตัวบอกว่าไม่มีอะไร เธอเป็นแค่ organize จัดงานก็แค่นั้น หลังจากแม่สาวคนนั้นกลับไป พอก็ได้เดินมาดูความเรียบร้อยในห้อง แล้วก็ได้เจอกกนที่เธอลืมเอาไว้ เขาได้รีบเอาไปซ่อนในห้องน้ำ และตอนนั้นแฟนสาวของเขาก็มาพอดี เธอได้แวะมาถามถึงงานปาร์ตี้สละโสดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง พอลก็ได้บอกว่าสนุกสุดเหวี่ยงไปเลย ไม่อยากจะคุย หลังจากแฟนสาวของเขากลับไป พอลก็ได้รีบขับรถไปหาเพื่อนของเขาทันที เขาได้ถามจิมว่าเมื่อคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น จิมก็ได้บอกว่าสันดานผู้ชายเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ทุกคนนั่นแหละ ไม่ต้องซีเรียสนะเพื่อน ไอ้พอลก็ได้เตือนไอ้จิมไปว่า อย่าให้คาเรนรู้เรื่องนี้ก็พอ ขณะที่พอลกำลังขับรถกลับบ้าน เขาก็ได้ขับไปขึ้นทางด่วนก็ปรากฏว่าเจอแม่สาวที่นอนด้วยกันเมื่อคืน คราวนี้เธอมาเป็นพนักงานทางด่วน ทั้งคู่ได้เจอหน้ากันนั้นก็ตกใจ ก็เลยได้ถามเธอไป เธอมาทำอะไรที่นี่ เธอได้บอกว่าเธอเพิ่งเริ่มงานนี้เป็นวันแรก แต่ไอ้รถคันหลังที่รอจ่ายทางด่วนเนี่ย มันก็ได้บีบแตรไล่ไอ้พอล ทั้งคู่ก็เลยไม่ทันได้ทำความรู้จักกัน จากนั้นพอลก็ได้มาที่ออฟฟิศของเขา ประธานบริษัทแห่งนี้ก็คืออนาคตพ่อตาของเขานั่นเอง ดูเหมือนเขาจะคาดหวังในตัวลูกเขยคนนี้เป็นอย่างมาก ระหว่างนั้นก็ได้มีการประชุมเสนอแผนงาน แต่ตอนนั้นพอลก็รู้สึกคันที่เป้ากางเกง เขาได้ present งานไปเกาเป้าไป แต่เกายังไงเนี่ยมันก็ไม่หายคัน พอลจึงได้รีบขอตัวออกมาทันที เขารีบตรงไปที่ร้านขายยา ด้วยความอาย พอลจึงได้กระซิบบอกกับพนักงาน ขอยาแก้คันหน่อย พนักงานจึงถามว่าคันตรงไหน จะได้จ่ายยาให้ถูก พอลจึงได้ชี้ไปที่เป้าของตัวเอง ทันใดนั้น พนักงานก็ได้ตะโกนถามเพื่อนพนักงานอีกคน ว่าลูกค้าเนี่ยขอยาแก้คันหน่อย จังหวะนั้นคนทั้งร้านเนี่ยก็หันมามองหน้าไอ้พอลทันที เขาจึงรีบเดินไปหยิบยาแก้คันแล้วก็รีบมาจ่ายเงิน แต่ระหว่างที่รอพนักงานกำลังคิดเงินอยู่นั้น แม่ยายของเขาก็ได้เข้ามาซื้อของพอดี แม่ยายก็ได้เอ่ยปากถามพอลว่ามาซื้ออะไร ซึ่งไอ้พอลเนี่ยก็ไม่รู้จะตอบยังไง พนักงานก็ได้ชูกล่องยาแก้คันให้เธอดู แต่ไอ้พอลเนี่ยก็ได้รีบพาแม่ยายหลบมายืนอยู่ข้างๆ แต่พนักงานที่บริการดีจัด ก็ได้ตามมาอำนวยความสะดวก พอลก็เลยส่งซิกว่าอย่าพูดนะว่ามาซื้ออะไร พอลก็ได้บอกแม่ยายไปว่าพนักงานคนนี้เขาเป็นเชฟ ซึ่งพนักงานมันก็งง แต่ก็ต้องเล่นไปตามน้ำ ส่วนแม่ยายกลับบอกว่างั้นก็ดีเลย ช่วยมาเป็นพ่อครัวในวันซ้อมแต่งงานได้หรือเปล่า มีค่าจ้างให้วันละห้าร้อยเหรียญ ไอ้พนักงานที่เห็นเงินเยอะเนี่ยก็รีบตอบตกลงไป เวลาต่อมาได้มีการจัดงานเลี้ยงรวมญาติที่บ้านของคาเรน เหล่าญาติญาติก็ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน เมื่อพอมาถึง คาเรนก็บอกจะพาไปรู้จักกับป้าของเธอ และก็ลูกพี่ลูกน้องของเธออีกคนที่มีชื่อว่าเบกกี้ แต่พอพอเห็นหน้าแม่สาวเบกกี้นี่ก็ถึงกับตกใจ เพราะเบกกี้ก็คือสาวที่นอนกับเขาในเมื่อคืนวันปาร์ตี้สละโสด พอได้รีบวิ่งหนีขึ้นไปชั้นบน คาเรนเห็นว่าพอหายไปนานจึงได้รีบขึ้นมาตาม ไอ้พอก็ได้บอกว่าผมเนี่ยท้องเสีย ถ้าหายดีแล้ว ผมจะรีบตามลงไป ระหว่างนั้นทุกคนก็เริ่มลงมือทานอาหารค่ำกันแล้ว ซึ่งไอ้พอก็พยายามปีนหนีออกทางหน้าต่าง แต่มันกลับพลาดท่าไปเหยียบฝากระโปรงรถ จนสัญญาณการขโมยนั้นดังขึ้น นั่นก็ต้องทำให้พอนั้นต้องปีนกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้ง พอได้นั่งแอบอยู่ในห้องน้ำจนทุกคนนั้นกลับไป คาเรนก็ได้เดินมาตามพอลว่าอาการคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขาเห็นว่าทุกคนกลับไปหมดแล้ว รวมถึงแม่สาวเบกกี้ด้วย เขาจึงยอมเดินออกมาจากห้อง แล้วก็ลงมาด้านล่าง ทันใดนั้นแม่สาวเบกกี้ที่ลืมของก็ได้วิ่งกลับเข้ามาในบ้าน พอจะหนีตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว เขาก็ได้แต่ทักทายและก็แนะนำตัวเอง เบกกี้ที่เห็นนี่ก็อึ้งไปใหญ่ แต่เธอก็พยายามเนียนเล่นตามน้ำไป จากนั้นเบกกี้ก็ได้ขอตัวกลับไป ตอนนั้นคาเรนก็ได้นั่งเล่าเรื่องเบกกี้ให้พอลฟัง ว่าเบกกี้เธอนั้นน่าสงสารมาก เธอเพิ่งเลิกกับแฟนไป แถมแฟนเก่าของเธอเนี่ยก็ยังเป็นพวกโรคจิตหัวรุนแรง ตอนนี้เธอก็เลยพยายามตระเวนหางานทำไปเรื่อย จากนั้นเราก็จะได้รู้จักกับแฟนเก่าของเบกกี้ มันมีชื่อว่าไอเล เป็นตำรวจที่บ้าอำนาจที่ชอบใช้อำนาจในทางที่ผิด และตอนนี้มันก็รู้ว่าเบกกี้แอบไปมี something กับพอล ต่อมาพอลก็ได้เดินไปหาเบกกี้ที่ร้านที่เธอทำงานอยู่ เพื่อที่จะขอโทษเธอว่าไม่ได้ตั้งใจที่ให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ เบกกี้เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะคืนนั้นเราสองคนก็ไม่ได้มีอะไรกัน คุณนั้นก็เมาหลับไปก่อน ไอ้พอลก็สงสัยว่าเราไม่ได้มีอะไรกัน แล้วมันไปคันที่เป้าได้ยังไง เบกกี้ก็บอกว่าจะไปรู้เหรอ คุณอาจจะไปติดจากคนอื่นมาก็ได้ หลังจากนั้นพอลก็ได้ไปเต้นรำกับคาเรน หลังจากเต้นเสร็จทั้งคู่ก็ได้ขับรถกลับมาที่บ้าน ระหว่างที่พอลขนของกำลังจะเดินเข้าบ้าน เลแฟนเก่าของเบกกี้ก็ได้วิ่งเข้ามาชกหน้าไอ้พอลอย่างจัง แล้วเลก็ได้บอกว่ามันรู้เรื่องที่พอลเนี่ยมายุ่งกับแฟนเก่ามัน ไม่พอแค่นั้น ไอ้เลมันยังเอารูปพอลที่ถ่ายคู่กับเบกกี้ออกมาโชว์อีก มันอัดพอลจนหนำใจก็จับโยนลงถังขยะไป เมื่อคาเรนที่เอารถไปจอดกลับมาเห็นพอลสภาพนี้ก็ตกใจ เขาได้รีบเข้าไปช่วยพอลแล้วก็กลับเข้าไปในบ้านทันที แต่ในตอนนั้นเด็กอ้วนข้างบ้านมันก็ได้มาเปิดถังขยะพอดี แล้วมันก็พบกับรูปลับของพอลกับเบกกี้ มันเลยเก็บรูปนั้นเพื่อไปขัดจรวด หลังจากนั้นคาเรนก็ได้เรียกตำรวจ แต่พอลก็รู้ดีว่าเขาบอกความจริงไม่ได้ ไม่งั้นความลับของเขาก็จะแตก พอลก็เลยแกล้งบอกรูปพรรณคนร้ายมั่วๆ โดยบอกไปว่าผมสีแดงตาเล และมันก็ใส่ฟันทองด้วย หลังจากได้ข้อมูลตำรวจนั้นก็ได้กลับไป ตอนนั้นคาเรนก็ได้เดินเข้าไปในห้องน้ำพอดี แล้วเธอก็บังเอิญเจอกับเข้ากกนที่เขาได้ซ่อนไว้ คาเรนเลยถามว่านี่มันของใคร ไอ้พอลก็โกหกหน้าด้านไปว่าผมนั้นซื้อมาให้คุณเป็นของขวัญวันเกิด แต่วันเกิดเธอเนี่ยมันได้ผ่านมาตั้งสามเดือนแล้ว ไอ้พอลมันก็ยังแถต่อ โดยบอกว่าผมเนี่ยเห็นมันลดราคาก็เลยซื้อมาให้คุณ คุณไม่เชื่อใจผมเลยเหรอ คาเรนนี่ก็ไม่รอช้า คว้าโทรศัพท์โทรไปที่ห้างสรรพสินค้าทันที แล้วก็ถามว่าที่ห้างเนี่ยมีขายกกนลดราคาแบบนี้หรือเปล่า พนักงานก็ได้กล่าวขอโทษกับคาเรน แล้วก็บอกว่าอาจมีพวกเด็กมือบอนสลับกกนที่ใช้แล้วก็เป็นได้ แล้วแฟนของคุณเนี่ยอาจจะเผลอซื้อไป คาเรนที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รีบขอโทษพอลยกใหญ่โดยบอกว่าเธอรู้สึกผิดที่ไม่ไว้ใจเขาเลยหลังจากเรื่องกกน.จบไปก็ได้มีเสียงเคาะประตูพอลจึงได้รีบไปเปิดก็พบว่าเป็นผู้ชายที่อยู่ห้องตรงข้ามของพอลซึ่งชายคนนี้ก็เป็นบาทหลวงเขาได้บอกว่าเขาไปเจอรูปถ่ายของพอลกับเบกกี้ในห้องของลูกชายเขาที่แอบเก็บมาจากถังขยะพอลนั้นก็ไม่รอช้ารีบเก็บรูปพวกนั้นอย่างไว เวลาต่อมาขณะที่คาเรนกำลังทำอาหารค่ำเบกกี้ก็ได้โทรเข้ามาที่บ้านของพอลแล้วบอกว่าคืนนี้ให้มารับเธอพวกเขาจะเข้าไปงัดบ้านไอเลแฟนเก่าของเธอกันเพื่อที่จะขโมยรูปถ่ายของเราสองคนออกมาต่อมาตำรวจก็ได้โทรมาบอกว่าจับผู้ต้องสงสัยได้แล้วไอ้พอลนี่ก็ช็อกเลยเพราะมันได้บอกไปมั่วๆแต่ดันมีคนหน้าตาแบบนั้นด้วยหลังจากนั้นพอลก็ได้ขับรถมารับเบกกี้และรีบตรงไปที่บ้านของไอเลในทันทีทั้งคู่ได้งัดเข้าไปในบ้านแล้วก็ได้พบกับม้วนฟิล์มแต่ความซุ่มซ่ามของไอ้พอลเนี่ยก็ดันทำของตกจึงทำให้หมาของไอเลที่หลับอยู่นั้นตื่นทั้งคู่จึงรีบวิ่งหนีเข้าไปแอบในอ่างอาบน้ำขณะที่ทั้งคู่ติดอยู่ในนั้นทั้งคู่เลยมีโอกาสได้คุยกันทำให้เธอนั้นรู้ว่าพอลเนี่ยเป็นคนค่อนข้างขี้กลัวงานที่เขาทำอยู่นั้นก็ไม่ใช่งานที่เขารักสักเท่าไหร่แต่มันก็ได้เงินเลยต้องทนทำไป ผิดกับเบกกี้ที่เธอนั้นเป็นคนกล้าถ้าลองงานไหนแล้วไม่ชอบเธอก็จะหางานใหม่ในทันทีพอคุยกันเสร็จทั้งคู่ก็ได้วางแผนล่อน้องหมาจนทั้งสองคนนั้นหนีออกมาได้คืนนั้นทั้งสองคนก็ได้ทำอะไรบ้าๆสุดเหวี่ยงด้วยกันจากนั้นพอก็ได้ขับรถมาส่งเบกกี้ที่บ้านพอเธอลงจากรถไปก็ปรากฏว่าไอเลมันก็ได้ขับรถตามพอมาและก็ได้จับพอไปยัดข้อหายาเสพติดแต่ในขณะที่พอโดนสอบสวนอยู่นั้นก็ได้มีเจเลตำรวจสองคนเดินเข้ามาและก็บอกให้พอนั้นเป็นสายสืบให้แก่พวกเขาเพราะพวกเขาต้องการหลักฐานจับไอเล หลังจากนั้นพอก็ได้ขับรถกลับมาที่บ้านโดยความเหนื่อยล้าจากร้อยวันพันเหตุการณ์เขาก็ได้เผลอหลับในรถไปพอสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็พบว่าสายแล้วเขาได้รีบขับรถกลับไปที่บ้านพ่อแม่ของเขาเมื่อไปถึงงานซ้อมการแต่งงานพอก็ได้เจอกับเจฟพนักงานร้านขายยาที่มีหน้าที่มาเป็นเชฟทำอาหารให้กับเขาในวันนี้ปรากฏว่ามันทำอาหารออกมาได้ถูกปากทุกคนโดยที่พอก็ไม่รู้เคล็ดลับของไอ้เจฟเลยเพราะว่ามันได้ใส่กัญชาลงไปในทุกเมนูจากนั้นคนทั้งงานก็เริ่มเมาไม่เว้นแม้แต่บาทหลวงพี่ชายของเขาก็ดูเหมือนจะคุยกับคาเลนถูกคอจนทำให้พอรู้สึกว่าสองคนนั้นเข้ากันได้ดีมากกว่าตัวของเขาเองอีกอย่างตอนนี้พอก็เริ่มรู้สึกดีกับเบกกี้เพราะว่าพอเวลาอยู่กับเธอรู้สึกได้เป็นตัวของตัวเองมากกว่าพองานเลี้ยงจบพอก็ได้ขับรถกลับมาถึงบ้านก็ได้พบว่าไอเลได้งัดเข้ามาในบ้านของเขามันก็ได้พูดสิ่งเลวๆที่มันได้ทำโดยที่ไม่รู้เลยว่าในตัวของพอลนั้นมีเครื่องดักฟังอยู่เมื่อได้หลักฐานมัดตัวจเลทั้งสองคนก็ได้บุกเข้ามาและก็ได้จับตัวไอเลไป และวันรุ่งขึ้นก็มาถึงในวันแต่งงาน แต่ดูท่าทางพอลก็ยังคงสับสนตัวเองอยู่ พอถึงเวลาส่งตัวเจ้าสาว ปรากฏว่าวงดนตรีที่พอจ้างมานั้นก็ไม่ถูกใจเธอ ทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันต่อหน้าบาทหลวง บาทหลวงก็เลยเริ่มพิธีแต่งงานในทันที บาทหลวงได้ถามว่ามีใครที่ไม่เห็นด้วยกับงานแต่งงานในครั้งนี้ อยู่ดีๆในตอนนั้น พอลก็ได้ตัดสินใจยกมือขึ้น คนในงานนี่ก็งงกันยกใหญ่ พอลก็หันไปพูดกับทุกคนว่า ก่อนที่เรื่องนี้มันจะไกลไปมากกว่านี้ เขามีบางอย่างที่อยากจะสารภาพกับทุกคน อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาได้ทำอะไรผิดไปหลายอย่าง และเขาเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง วันนี้เขาเลยอยากที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง ตลอดเวลาเขาปฏิเสธความกลัวมาโดยตลอด และการแต่งงานกับคาเรนก็เป็นหนึ่งในนั้น คาเรนเธอเป็นผู้หญิงที่สวยและฉลาด แต่ลึกๆแล้ว เขารู้ดีว่าเราสองคนไม่เหมาะสมกัน แต่ตอนนี้เขาเอาชนะความกลัว และกล้าที่จะพูดความจริงออกมา เขาก็ได้ตัดสินใจบอกกับบาทหลวงว่า ขอยกเลิกงานแต่งนี้ในทันที แม่คาเรนที่ได้ยินแบบนั้นนี่ก็ร้องไห้เป็นการใหญ่ ตอนนั้นพีทพี่ชายของพอลก็ได้ถือโอกาสนั้น ในการสารภาพรักกับคาเรน พอลก็รู้ดีว่าสองคนนี้แอบมีใจให้กันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นพีทก็เลยขอคาเรนแต่งงาน เธอก็ได้ตอบตกลง และทั้งสองคนก็ได้สวมกอดกัน ผู้คนในงานถึงจะงง แต่ก็ปรบมือแสดงความยินดีให้กับคู่ของคาเรนและพีท ส่วนพอลนั้นก็ส่งสายตาให้กับแม่สาวเบกกี้ หลังจากจบงาน เบกกี้ก็ได้ขึ้นรถกลับไป พอลหันไปเรียกเธอแต่ก็ไม่ทันแล้ว แต่เขานั้นก็ไม่ยอมแพ้ เลยได้วิ่งไล่ตามแท็กซี่ที่เธอนั่งไป เบกกี้ที่เห็นเนี่ยจึงสั่งให้แท็กซี่จอด พอลก็ได้เข้ามาสารภาพรักกับเธอ แล้วทั้งสองคนก็ได้จูบกัน แล้วหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อยากให้สปอยหนังเรื่องอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ